พบกับเกม xshot นะครับวันนี้คุณบอมแนะนำตัว
ผมคุณบอมจากรายการ
เฮ็ด
HD ก็คือ Headshot Cat Streaming นั่นเองนะ
โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ทำไม
ราชโอ้โหขึ้นตั้ง84
ถา มผมนะครับว่าทำไม
โอ้ย
ผมถึงใช้มีดธรรมดาเพราะว่าตอนมีกระบองผมต้องพูดว่า
เยอรนิก
นั่นแหละตอนที่มีอ่ะมันวันเหลือน้อยแล้วตอนแรกเหลือ8 ชั่วโมงเฮ้ย วิ่งเกียน เอือ
การใช้มีดอันนี้ก็
ผมก็เลยเหลือแต่มีดธรรมดา
การ จิ้มที่คอเนี่ย
เนี่ยครับอย่างเงี้ย
คอจะ
จิ้มแมงเอ้ยคิดตู
เอื้อ
โอ้อดเก็บ CCTV
ควานนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ
มัน
ทางเกมส่งมาให้
เปล่าครับ มันเปิดกล่องพอแหละไก่หลับ
ได้ดูเลยในไข่ด้วย
ใช่ในไข่อยากได้เนปาลเดี๋ยวไปออกไปซื้อบัตรดีกว่า ไม่มีขี้แล้วไม่สะดวกไม่มีขี้แล้วเล่นไม่หนุก ผมโชว์กากนะ
เลเวล 39
คลิปนี้โชว์กาก
โชกะ ไร้สาระนะคลิปนี้ชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะว่าไร้สาระ
บอกแล้วเหรอชื่อคลิปชื่ออะไรอย่าถามครับทำไมคุณบอมชื่อแคนเดียวกับผมผมไปกราบขอหัวหน้าแคนให้รับเขาเลยเนี่ย
ก็นะคือแฟนของคุณนนท์เองนะ
เด้อ แย่โดน
ชื่อ
โดน
ไม่ออก
โดน
เพื่อ
พอตูไม่เคยบอก
เขายังไม่รู้เลยเขาอยากรู้ว่าผมก็เลยบอกให้นะ
แต่ผมรู้ชื่อแฟนเขา เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งขวานนี้มีความสามารถพิเศษในด้านเอ้ยเอือ อดโชว์เลย
ไม่เราจะไม่ให้ของเรา
no
เองเท่านั้น
no อย่าเล่นปืนดิเกียน ไม่งั้นมันจะโชว์เกียนมากเกินไปสำหรับคลิปนี้แอบวิ่งวิ่งวิ่งจะละเนเกอร์
อะไร ให้รีวิวหรือโชว์กากเนี่ย
โชว์กากเด้ ไม่มีขี้วางไม่มีก็มีขี้ปลาอยู่นะครับ อย่างนี้
พาไปไหน
ปลาไปยาลานิเกอร์ เฮ้ยอย่าไปนะโอ้ยเลือดเหลือ28ชึบเรียบร้อยเอ้ยได้ไข่ได้ไข่โอ้ได้ไข่
ได้ขายแล้ว
ได้ไข่
เร็วเร็ว
ชึก ลอสกาเอื้อ ไรวะป่าเล่นไม่เลย เอื้อแหลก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 
ขาย สอง
เลือดละร้อยเว้ย เฮ้เฮ้โดโดโด โดว้าย ตกใจ เต้นอยู่โอ้ตกใจ เสียงดังเลย มายาลาเนก้ากัน อุ้ย ชักปืนอ่ะ ชักปืนทำไมอ่ะ เอ๊ จะถามทำไมถึงขนาดเมด แต่ก่อนที่ยังเติมไม่เป็นนะฮะ ตอนที่เติมไม่เป็น
มัน
มาไม่เคยกลัวใคร
ที่
อ่าฮะ แปะ เดี๋ยวทิ้งปืนสั้นเดี๋ยวยังกำลังพิง พึบพึบมา
ฮะ
พึบ What the fuck เออ
มันนะมันอย่าขี้โกงนะ
เดี๋ยวทิ้งคิดก่อนทิ้งนี่ด้วย ทิ้งนี่แล้วก็คิว อ่าฮะ คิดคอ ตอนอยู่ในภาษานะครับ ต่อยกันบนเวที ตอนแรกผมนำเลยอีก2แต้มชนะอีก2แต้มชนะเขาไม่รู้เทพจากไหนนะฮะ เลือดเลย16โอ้โห หมัดเขาแรงจริงๆ มา เดี๋ยว มาซ้ายตายเอ้ยขวาตายซ้ายสลบมาเฮ้ยไม่ใช่เขาซ้าย เออ ขวาตายซ้ายสลบ
ไม่รู้บอลนะ
โนเก็บไม่ได้ Robot ใช่ไหม Robot ใช่ไหม ก็เอ้ยขี้เกียจ
เกลียด เขาเกลียดเลยนะผมเลยจำเป็นต้องใช้นะ
เดี๋ยวดูบนภาพในวิดีโอนะครับ
เขาชอบ
ตอนเวลานี้ผมจะขึ้นว่าอะไร ผมขึ้นว่าเกียนเกียน
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ใครได้ยินดิ พูดกับใคร พูดกับใคร
อ๋อเดี๋ยวลองพูดกันนะ
What the fuck Minecraft TV เอ
เอา
เย่ได้อามาขวานได้ CCTP ละ เฮ้ ทิ้งปืนตัวเองอีก คุณบอมเงียบทำไมอะ เงียบเพื่ออะไรอะ
แป๊บนึงนะ
ทำไมครับ เนี่ยระหว่างนี้เราก็รอคุณบอม เตอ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  เรามาหาคุณบอมแล้วคิดติคอกันดีกว่า มา
โอเคนะครับ
มีด
ไม่ได้กินหรอกนะ
เอามีดมามีดมา
ก็มีดอยู่เนี่ย
เอามีดนะมาหมัด
มีดขวานแห่งความน่ากลัวนะมีด ขวานแห่ง ความโชคร้าย
จะบอกให้มันโชคร้ายยังไงเดี๋ยวดูนะฟึบเอื่อยเนี่ยครับ
นี่นะ
มันจะเฮดช็อต
ก็คือจะเห็นช็อตได้ตลอดเวลา
แหมไอ้ฟันไอ้นี่ก็ยิงตลอด ยิงตลอดเอื่อ สุ่มปลาสุ่มปลา สุ่มปลาไม่โดนอะไรเลย ผมเดาได้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ชึบเอื่อไกลลับ
ไม่เลือดไม่
กระตูใช้มีดอะเฮ้ยเอื่อ
ไม่ใช่กระบอก
กระบองหมดไปเป็นเมื่อกี้เนี่ย จะถามนะครับทำไมพวกหินพวกแผ่นไม้ถึงแตกเพราะมีคนมาแฟบจนแตกเลย เหลือละ10เหลือละ10ไก่บิน
มันไม่ได้บินหรอก
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายหมูวิ่งแข่งถ่ายหมูวิ่งแข่ง
วิ่งอีกเหรอ
เดี๋ยวถ่ายหมูวิ่งแข่ง <laughs> ถ่ายหมูวิ่งแข่งบอมบอมถ่ายหมูวิ่งแข่ง หมูวิ่งแข่ง
อย่างมันอ่ะ
โกด มีโกดมาวิ่งด้วย ชึกเอี่ยเลือดเหลือเท่าไหร่
ก่อนหน้าคุณจะเลย
โอ้เกลียน
ที่เหลือ16
ไม่วะ สุ่มปลา เอื้อแหลก
ยัง
เดี๋ยวดูนะครับวิธีการทำให้ไก่หลับคือเราต้องยันละนิกะบอมบอม
นะ
ไก่อะไรนะไก่หมาไก่หมาชิงกระเบล ทำเสียงแบบตอนนั้นได้ไก่หมาชิงกระเบลอะ ไม่ได้ยินอะบอมไม่ได้ยินไก่หมาชิงกระเบล
แล้วยังไก่หมามันชิงกันอยู่
พูดดิพูดดิพูดแบบตอนเล่นฟาโลอะ เขียนได้ใจเลย เฮ้ยเฮ้ย ตุ๊ชวะ
ไม่ นี่เริ่มกลายเป็นมิตร
โดนตัวเองโดนตัวเองอ่ะโดนตัวเองได้ไงเนี่ย ทำไมตุถึงมาเกิดตรงนี้ไปเกิดตรงอื่นก็ไม่ได้ ปางนี้แม่งเลย แม่งเลย เราต้องสุ่มนะครับว่าเขาจะไปแอบตรงไหน หามันจริงๆอ่ะขอคัดนะครับเนื่องจาก YouTube หายบั๊กหรือยังก็ไม่รู้ เนี่ยคัด เฮ้ยเดี๋ยวคัดก่อนเดี๋ยวแหลก